คุณเคยรู้สึกผิด เวลาหยิบของอะไรสักอย่างที่แพงกว่าปกติไหมครับ เช่น แค่กาแฟแก้วละ100กว่าบาท หรือเสื้อเชิ้ตที่ดูแล้วรู้ว่ามันทำให้เราดูดีขึ้น แต่ใจดันพูดขึ้นมาทันทีว่า ฟุ่มเฟือยไปไหม เสียงเล็กๆ แบบนั้น คือเสียงของความรู้สึกผิดเวลาใช้เงิน ซึ่งน่าสนใจนะครับ เพราะต่อให้เรามีเงินมากขึ้น เรากลับยังรู้สึกผิดเหมือนเดิม มันไม่เกี่ยวกับจำนวนเงินที่จ่ายไป แต่มันเกี่ยวกับความเชื่อที่เราพกติดตัวมา ตั้งแต่วันที่เราเริ่มหาเงินได้เอง ยินดีต้อนรับสู่ Daily Ease Podcast พื้นที่เล็กๆ ที่ชวนคุณมาพบความสบายใจในทุกวัน เพราะเรารู้ว่าความสงบก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการเติบโต มาคุยกันเบาๆ เพื่อใช้ชีวิตที่อ่อนโยนกว่าเดิม
เราโตมากับยุคที่พ่อแม่มักจะบอกว่า อย่าใช้เงินเปลือง ต้องอดไว้ก่อน เดี๋ยวอนาคตจะลำบาก คำพวกนี้ไม่ผิดเลยนะ จริงๆ แล้วมันไม่ผิด เพราะมันคือความรักในแบบของคนรุ่นนั้น ยุคที่เงินหายาก ยุคที่ต้องประหยัดทุกบาท และความมั่นคงคือสิ่งเดียวที่ปลอดภัย มีเงินเก็บไว้ก็รู้สึกสบายใจ แต่เมื่อเรามาอยู่ในยุคที่งานเปลี่ยนเร็วกว่าใจคน ยุคที่ทุกอย่างไม่แน่นอน ยุคที่เราทำงานหนัก แต่ก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง เราพบว่า ความมั่นคงไม่ได้อยู่ที่เงินในบัญชี เพราะแม้เราจะมีเงินเยอะแค่ไหน ถ้าใจเราไม่มีความสุข ถ้าเราเหนื่อยจนทนไม่ไหว มันก็ไม่มีความหมายอะไร ความมั่นคงที่แท้จริง อยู่ที่สุขภาพใจที่ยังไหวอยู่ทุกวัน อยู่ที่ว่าเราตื่นมาแล้ว รู้สึกอยากลุกจากเตียงไหม อยู่ที่ว่าเรายังยิ้มได้ไหม อยู่ที่ว่าเรายังมีแรงใจที่จะก้าวต่อไปไหม แต่เรายังพกคำว่า อย่าใช้เงินเปลือง ติดมาจนถึงวันนี้ มันฝังลึกอยู่ในใจเรา ทั้งที่บางครั้งสิ่งที่เราอยากจ่ายไม่ได้เรียกว่าฟุ่มเฟือย แต่มันคือการเยียวยา ตอนนี้เราอาจจะคิดว่า ซื้อหนังสือเล่มหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกเบาขึ้น หนังสือที่ทำให้เราเข้าใจตัวเองมากขึ้น พาแม่ไปร้านอาหารดีๆ ร้านที่เธอไม่เคยได้ไป เพื่อให้เธอได้มีความสุขบ้าง หรือแม้ซื้อเทียนหอมไว้จุดก่อนนอน เพื่อให้ตัวเองหลับสบายขึ้น เพื่อให้ใจเราได้ผ่อนคลาย มันคือการใช้เงินที่ทำให้เราได้พักสักที ได้หายใจสักที ได้รู้สึกว่าเราดูแลตัวเองแล้ว แต่เรากลับรู้สึกผิด รู้สึกว่าเราเห็นแก่ตัว รู้สึกว่าเราไม่ควรจ่ายเงินแบบนี้ เพียงเพราะมันไม่จำเป็นตามนิยามของใครบางคน แต่จริงๆแล้ว ใครจะเป็นคนกำหนดได้ว่าอะไรจำเป็น อะไรไม่จำเป็นสำหรับชีวิตของเรา ถ้าสิ่งนั้นทำให้เรามีแรงใจที่จะก้าวต่อไป ถ้าสิ่งนั้นทำให้เราหายใจได้สะดวกขึ้น มันก็จำเป็น มันก็มีค่า เพราะบางที สิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่ใช่ความมั่งคั่ง แต่คือความสงบใจ และถ้าเราต้องใช้เงินเล็กน้อยเพื่อแลกกับความสงบนั้น มันก็คุ้มค่านะ
ผมอยากชวนคุณลองเปลี่ยนคำถามเวลาใช้เงิน จากเดิมที่เราชอบถามว่ามันคุ้มไหม ลองเปลี่ยนเป็นมันเติมไหม เพราะของบางอย่างมันไม่คุ้มในราคาตลาด แต่มันคุ้มในราคาของใจเรา ตัวอย่างเช่น มีชายคนหนึ่งอายุ 40 ต้นๆ ทำงานบริษัทมาตลอดชีวิต เขาซื้อจักรยานเก่ามาคันหนึ่ง ราคาไม่ถึงหมื่น แต่ทุกเย็นหลังเลิกงาน เขาจะปั่นออกไปดูพระอาทิตย์ตก เขาบอกว่า ตอนปั่นผมไม่ได้หนีจากความเครียด แต่เหมือนได้วางมันไว้ข้างทาง หรือผู้หญิงอีกคนวัย 37 เธอใช้เงินจ่ายค่าสมัครคลาสโยคะเดือนละ1,500 คนอื่นอาจมองว่าเสียเงินฟรี เพราะเธอไม่ค่อยได้ไปครบทุกคลาส แต่เธอบอกว่า เงินนั้นซื้อโอกาสให้ฉันได้ฟังเสียงตัวเองอีกครั้ง เงินเหล่านั้นไม่ได้หายไปครับ มันแปลงร่างเป็นความเบาใจ เป็นการใช้เงินที่ทำให้ชีวิตกลับมามีจังหวะหายใจอีกครั้ง เราถูกสอนให้ใช้เงินอย่างมีเหตุผล แต่บางครั้งเหตุผลที่ดีที่สุด คือสิ่งที่ทำให้เรายังอยากใช้ชีวิต โลกทุกวันนี้หมุนไวมาก เราเห็นคนโพสต์สิ่งที่เขามี จนบางทีเราเริ่มใช้เงินเพื่อตาม แทนที่จะเติม แต่การใช้เงินอย่างเบา ไม่ได้แปลว่าใช้สุรุ่ยสุร่าย มันหมายถึงการรู้ว่าเรากำลังใช้ไปกับอะไร ลองถามตัวเองดูครับว่า สิ่งที่เรากำลังซื้อ มันคือสิ่งที่เราต้องการจริง ๆ หรือมันคือสิ่งที่เราซื้อเพื่อให้คนอื่นรู้ว่าเรามี ถ้าเงินที่ใช้ไปมันช่วยให้คุณกลับมารู้สึกดีกับชีวิต ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม มันคือการใช้ที่ถูกต้องแล้ว บางคนใช้เงินซื้อกล้องถ่ายรูป เพื่อเก็บช่วงเวลาที่ดี บางคนซื้อเครื่องดนตรี เพราะอยากมีเสียงใหม่ในบ้าน บางคนซื้อทริปสั้นๆ เพื่อได้นอนตื่นสายโดยไม่รู้สึกผิด สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่การหนีความจริงนะครับ แต่มันคือการกลับมาหาตัวเองอีกครั้ง
สุดท้ายนี้ผมอยากให้คุณลองทำอะไรสนุกสนุกกับผมหน่อย ลองหยุดฟังสักครู่ แล้วคิดถึง3อย่างที่คุณอยากใช้เงินเพื่อให้ใจเบาในเดือนนี้ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องแพง แค่3อย่างที่จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น มันอาจเป็นของเล็กๆ น้อยๆ อย่างดอกไม้หนึ่งช่อ ที่เห็นแล้วอยากซื้อมานานแล้ว แต่กลัวว่ามันฟุ่มเฟือย ลองนึกภาพดูสิ ดอกไม้สีสันสดใส วางอยู่บนโต๊ะทำงาน ทุกครั้งที่เงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นมันยิ้มให้ หรืออาจเป็นมื้ออาหารที่คุณอยากกินมานาน ร้านที่คุณผ่านไปผ่านมาทุกวัน แต่ไม่เคยกล้าเข้าไป เพราะคิดว่ามันแพงไป แต่จริงๆ แล้วแค่ 300-400 บาท ที่จะทำให้คุณได้นั่งกินอย่างสบายใจ ได้ลิ้มรสอาหารที่ทำด้วยใจ ได้รู้สึกว่าวันนี้ฉันดีกับตัวเองแล้ว หรือลองพาคนที่คุณรัก พ่อ แม่ หรือคนสำคัญไปกินข้าวที่ร้านดีๆ สักครั้ง เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของพวกเขา เห็นพวกเขาได้ผ่อนคลายสักนิด นั่นอาจเป็นความสุขที่คุณจำได้นานกว่าเงินในบัญชีเยอะ หรืออาจเป็นคอร์สเรียนที่คุณอยากจะลองมานาน แต่ยังไม่กล้าสมัคร อาจเป็นคอร์สวาดรูปที่คุณอยากจะลองมาตั้งแต่เด็ก อาจเป็นคอร์สโยคะที่จะทำให้ร่างกายและใจผ่อนคลาย อาจเป็นคอร์สภาษาที่คุณฝันว่าสักวันจะได้ใช้ มันไม่ใช่การเสียเงิน มันคือการลงทุนกับตัวเอง ลงทุนให้ตัวเองได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ได้พบเจอผู้คนใหม่ ได้รู้สึกว่าฉันยังมีชีวิตอยู่นะ แล้วเมื่อคุณคิดถึง3อย่างนั้นได้แล้ว ลองถามตัวเองว่า ถ้าใช้แล้วใจเบา มันยังนับว่าเปลืองไหม ถ้ามันทำให้ฉันยิ้มได้ มันยังนับว่าสิ้นเปลืองไหม ถ้ามันทำให้ฉันมีแรงใจที่จะตื่นมาวันพรุ่งนี้ มันยังนับว่าไม่จำเป็นไหม บางที เงินที่ใช้แล้วไม่รู้สึกผิด อาจเป็นเงินที่ทำให้เราอยากมีชีวิตต่ออีกวันก็ได้ เพราะรู้ไหม เรามักจะคิดว่าเราต้องทำงานหนักวันนี้ เพื่ออนาคตที่สบาย แต่บางที อนาคตก็คืออีก10 ปีข้างหน้า ที่เรายังคงบอกตัวเองว่า อดอีกนิดนะ แล้วเมื่อไหร่ล่ะ ที่เราจะได้ใช้ชีวิต ถ้ามันทำให้คุณกลับมาเป็นตัวเองได้อีกนิด ถ้ามันทำให้คุณหายใจได้สะดวกขึ้น ถ้ามันทำให้คุณอยากตื่นขึ้นมาใช้ชีวิตวันพรุ่งนี้ เงินนั้นคุ้มที่สุดแล้ว เพราะสุดท้ายแล้ว เงินที่ดี ไม่ใช่เงินที่เก็บได้มาก ไม่ใช่เงินที่ทำให้บัญชีมีเลขเยอะ แต่คือเงินที่ใช้แล้ว ใจยังอ่อนโยนอยู่ ใจไม่หนัก ใจไม่รู้สึกผิด ใจรู้สึกว่าเราดูแลตัวเองแล้ว และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ดังนั้น สัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้า ลองทำสักหนึ่งในสามอย่างนั้นให้เป็นจริงดูนะครับ ไม่ต้องทำครบทั้งสามอย่าง แค่อย่างเดียวก็พอ ซื้อดอกไม้มาสักช่อ พาคนที่รักไปกินข้าวดีๆ หรือสมัครคอร์สที่อยากเรียนมานาน แล้วสังเกตดูว่ามันทำให้คุณรู้สึกยังไง ผมเชื่อว่า คุณจะรู้สึกเบาขึ้น รู้สึกว่าตัวเองมีค่า รู้สึกว่าชีวิตนี้ยังน่าใช้อยู่ และนั่นแหละครับ คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ไม่ใช่ตัวเลขในบัญชี แต่คือความรู้สึกว่า เราดูแลตัวเองได้แล้ว ขอบคุณที่ฟังผมจนจบนะครับ ขอบคุณที่ให้เวลากับตัวเอง ที่หยุดพักใจสักครู่กับเรา นี่คือ Daily Ease พื้นที่เล็กๆสำหรับพักใจของคุณจำไว้นะครับ ว่าคุณสมควรได้รับความสุข คุณสมควรได้รับการดูแล แม้ว่าจะเป็นจากตัวคุณเอง ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ใช้เงินบ้าง ใช้ใจบ้าง กับตัวเองบ้าง แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าพร้อมกับเรื่องราวดีๆ อีกเรื่อง ขอให้คุณมีวันที่ดีนะครับ แล้วอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองด้วยนะ